อารักขาพารู้ โดยกลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้เสนอตอนการปลูกไม้ยืนต้นตามไร่นาเพื่อแก้ไขปัญหาการเผาพื้นที่การเกษตร ปัจจุบันประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ประสบปัญหาหมอกควันปกคลุม และเกิดมลพิษทางอากาศ หรือ PM 2.5 เป็นประจำทุกปี โดยมีสาเหตุหลักมาจากการเผาในที่โล่ง ทั้งในพื้นที่ป่าและพื้นที่การเกษตร ซึ่งการเผาดังกล่าวได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน และเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างมาก สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ได้ให้ความสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยได้ดำเนินการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเกษตรกร ให้ตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น และนำเสนอทางเลือกในการนำเทคโนโลยีการเกษตรทดแทนการเผามาใช้ รวมทั้งสร้างต้นแบบการทำการเกษตรปลอดการเผา เพื่อสนับสนุนการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรอย่างต่อเนื่อง กลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ได้จัดทำโครงการส่งเสริมการปลูกไม้ยืนต้นตามไร่นา เพื่อแก้ปัญหาการเผาพื้นที่การเกษตร โดยมีแนวคิดป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานไว้ เพื่อให้เกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ เกษตรกรจะมีไม้ใช้สอยในครัวเรือน เช่น ใช้ทำฟืน ใช้ทำถ่านหุงต้ม และเป็นการออมเงินเพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคตให้กับเกษตรกร และที่สำคัญจะเป็นการสร้างระบบนิเวศให้สมดุลมากยิ่งขึ้น สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีการจัดทำโครงการส่งเสริมการปลูกไม้ยืนต้นในไร่นา เพื่อแก้ไขปัญหาการเผาพื้นที่การเกษตร ตั้งแต่ปี 2563 โดยมีพื้นที่นำร่องปลอดการเผา 4 อำเภอ พื้นที่กว่า 40 ไร่ และในปี 2564 สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์มีแผนส่งเสริมการปลูกไม้ยืนต้นในพื้นที่นำร่องปลอดการเผาจำนวน 3 แห่ง พื้นที่กว่า 200 ไร่ เกษตรกรเข้าร่วมโครงการกว่า 200 คน ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ